ที่ว่าทำน้ำหนักชกง่วง
ไปนานครับ
บรรยากาศแวดล้อม
หายไปนาน
เป็นไงหายมานานกลับมาหายใจกรุงเทพไฟต์หนึ่งแล้ว
ใหญ่
อืม คิดว่าอีกอีกแค่กี่ไฟต์ร่างกายจะกลับมาแบบพลิกๆเหมือนก่อน
ประมาณสองสามไฟครับ
เป็นไงบ้างน้ำหนักนี้ร้อยสิบเก้ามันใหญ่ไปไหมหรือว่า
ได้ครับร้อยสิบเก้า
อืม น่าจะอีกสักสองสามไฟต์นะกว่าจะเข้าที่ แล้วที่หายที่หายไปเราบอกได้ไหมว่าเราไปไปไปไหนมาเป็นเพราะอะไรถึงหายจากกรุงเทพ
เอ่อ ร่างกายกรอบครับ
อืมเพราะว่าถือโอกาสพักร่างกายด้วย
ไอ้ภูทรเข้ากรุงเทพเป็นไรมาเมื่อกี้ ใช่ไหม
อาชีพเท่าไหร่ครับทั้งหมดนี้
ไม่รู้นะ
น่าจะได้หลายตังค์นะเพราะว่า เป็นรองเขาพอสมควร เสียดายนะเกือบจะเข้าเส้นชัยแล้วแต่ว่านิดเดียวอยากแก้มือไหมอ่ะ
แก้ครับ
น้ำหนักพิกัดไหนครับ
ร้อยสิบเก้าเนี่ย
ร้อยสิบเก้า ไม่ต้องฉีกคู่เลย ฝากอะไรถึงพ่อรันบ้างครับ
ขอโทษพ่อพ่อรันด้วยนะครับที่ทำให้ผิดหวังครับ ครั้งหน้าจะทำให้ดีกว่านี้ครับ
วันนี้ก็ทำเต็มที่นะไม่เป็นไรกลับมาหายใจเมืองกรุงครั้งแรกก็ทำได้ดีพอสมควรเลย เป็นกำลังใจสู้ต่อไปครับน้อง
ครับผมครับ
อ๋อสิบเก้าขอแก้มือนะ ต่ำต่ำสุดชกได้เท่าไหร่ครับ
สุดยอดสุดยอดสุดยอดเอาว่า
เสนาสวัสดีครับ
เดี๋ยวเข้าไปมวยรอบทั้งคู่เลย นะต่อยกันเลยต่อยอีกทีเลยวันที่เจ็ดน้ำหนักร้อยสิบแปดนะได้ใช่ไหม ได้ใช่ไหมไม่คือรุ่นนี้ร้อยสิบแปดปอนด์นะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาวันที่เจ็ดเลยต่อยต่อยคู่นี้
วันที่เท่าไหร่นะครับเสีย
วันที่เจ็ดมวยรอบ
มวยรอบ
เอาทั้งคู่เลย
คู่เดิม
ทั้งคู่เลยนะ
มวยรอบพี่นัท วันที่เจ็ด
คู่เดิมคู่เดิม
นะวันที่เจ็ด
คู่เดิมครับผม
อ่าคู่เดิม
ครับ
ครับ
นะแล้วเดี๋ยว
อ่ะได้ตั๋วด้วยนี่หว่าต่อยมันเว้ย <laughs> เอาเหรอแชมป์แชมป์
อ่า อ่าได้ ดีเดียดีมันเลย
ไอ้คิมรวยไปต่อยวันที่ห้านะ
นะ
อ่าร้อยสี่สิบเอ็ดปอนด์ต่อยกับศิวกร
เสนามาเองเลยนะ <laughs> สิบแปดทำได้นะ ตอนที่ต่ำสุดๆได้เท่าไหร่สุดๆละ
แปดครับสิบแปด
เฮ้ย
สิบแปดครับ
ไม่ตึงไปเหรอ
หน่อยครับ
ต้อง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 ได้เนาะอ่า แล้วก็เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอคนเดิมเลยเนาะสิบแปด เต็มที่เต็มถังกันเที่ยวนี้นะ